พบกับบังรอนที่ช่องบอนไซปลายด้ามขวานนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาศึกษา ชื่อของต้นไม้กันนะครับ ที่เขาตันหยงนะครับ ก็เป็นป่า ธรรมชาตินะครับ เป็น ตรงนี้นะครับเขาทำเป็นอุทยานแห่งชาติไว้เพื่อศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชมกันเลยครับผม สำหรับต้นแรกนะครับที่อยากจะให้ชมนะครับก็คือต้นกระจับนกนะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็นต้นกระจับนก สาเหตุที่ผมรู้ชื่อนะครับ ก็เพราะว่า นี่ไงนะครับ มันมีติดป้ายอยู่ด้วยนะครับ มันจะมีทั้งชื่อที่เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็น ชื่อ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เป็นภาษา อังกฤษนะครับ ส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ไปอ่านเองนะครับ พอดีว่าผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ที่แน่ๆนะครับ ก็คือต้นนี้ต้นกระจับนกนะครับ นี่คือลักษณะลำต้น เดี๋ยวเราไปรู้จักลักษณะของใบกันนะครับ ก็เป็นต้นที่อยู่สูง พอสมควรนะครับ แต่ก็มี ใบที่สามารถจับต้องได้นะครับ นี่คือ ลักษณะใบของมันนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ แถวบ้านผมก็ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ไม่เคยเห็น อันนี้นะครับอาจจะเป็นพืชที่ มันชอบอยู่ใกล้ทะเลเสียมากกว่านะครับ ต้นกระจับนก มันจะมี ต้นกล้าของมันด้วยนะครับลักษณะยอดอ่อนเนี่ยเป็นสีแดงเรื่อๆนะครับ นี่คือลักษณะใบของมันนะครับ ก็จะมี ขนาดประมาณนี้นะครับ เทียบกับ ฝ่ามือนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ต้นอื่นต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นตีนเป็ดทรายนะครับ ง่ายๆครับตีนเป็ดทราย ลักษณะลำต้นนะครับ แล้วก็ลักษณะใบของมันเนี่ย เดี๋ยวดูใบที่มันอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับ เวลาถ่ายเนี่ยมันง่ายดี เนี่ยลักษณะของใบนะครับ เป็นลักษณะยาวๆนะครับ ตีนเป็ดทรายนะครับ ก็ถ้าเป็นแถวภูเขาเนี่ยก็จะเป็น ตีนเป็ดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ต้นพลองใบใหญ่นะครับ ต้นพลองใบใหญ่ ลักษณะใบนะครับก็จะแข็งๆนะครับ แข็งๆเป็นมันๆครับ ลักษณะใต้ใบนะครับ สามต้นนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยได้ยินนะครับว่า สามารถที่จะทำบอนไซได้ หรือไม่นะครับ แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่ผม ดูอยู่ก่อนที่ผมจะ ถ่ายคลิปนะครับ มีต้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูมานะครับ สามารถที่จะทำบอนไซได้นะครับ แล้วก็ทำบอนไซและสวยด้วยนะครับ ก็คืออยู่ด้านหน้านะครับ นี่ไงครับ ต้นมะนาวผีนะครับ นะครับมะนาวผีนะครับ ใบของมันนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้ ก็คล้ายๆกับใบมะนาวนะครับ เพราะว่ามันก็คือ วงตระกูลของ ต้นมะนาวด้วยกันนะครับ มีหนามอยู่ด้วยนะครับ หนามก็มีนะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทำบอนไซสวยนะครับสำหรับต้นมะนาวผี โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ ส่วนต้นที่เขาไม่ติดป้ายเนี่ยก็แสดงว่าเป็นต้นที่ซ้ำกับต้นที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่น ต้นตีนเป็ดทรายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เขา ติดป้ายอยู่ไว้ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นใกล้เคียงก็ไม่จำเป็นที่จะ ต้องติดนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มีต้นหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่พบป้ายนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมมาพบต้นนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นต้นขี้แรดนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ต้นขี้แรดนี่ก็ทำ bonsai สวยนะครับ สามารถที่จะทำ bonsai ได้นะครับ ใบของมันมี ขนาดเล็กนะครับ คล้ายๆกับใบต้นข่อยนะครับ นี่ครับใบของต้นขี้แรดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นะครับ ลักษณะนี้ครับ ใบของต้นขี้แรดนะครับ ต้นขี้แรดเนี่ยมันจะมีหนามอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับสายพันธุ์ของต้นขี้แรดเนี่ย ก็จะหาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับลักษณะลำต้น ลำต้นจะเป็นลายนะครับ จะมีลายอยู่ด้วยนะครับ ส่วนต้นต่อไปนะครับ อันนี้นะครับมันคือต้นไทรใบมะดันนะครับ เป็นไทรใบมะดันเกาะหิน ที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ต้นไม้อื่นๆต่อไปนะครับ นี่คือลักษณะไม้ทรงเอนนะครับ ไม้ทรงเอน อันนี้ถือว่าเอนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ต้นไม้เนี่ยเวลามันเอนแล้วนะครับ มันก็จะมี ส่วนที่เป็นกิ่งนะครับ ที่มันจะ ทดแทนเพื่อที่มันจะสามารถพยุงตัวได้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ กิ่งนี้มันจำเป็นต้องสลัดทิ้งไปนะครับ เนี่ยสลัดทิ้งไปแล้วก็มี กิ่งนี้ทดแทนจนมันใหญ่นะครับ จนกระทั่งมันใหญ่ แล้วก็มันสามารถที่จะ พยุงตัวของมันได้นะครับ ก็จะมี กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ นะครับ นักบอนไซก็เลยเอาต้นไม้ในธรรมชาติเนี่ยไปเลียนแบบ ให้ได้ความสมดุล ตามที่ต้นไม้ในธรรมชาติเขาปรับตัวกันนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะ สังเกตดูจากต้นไม้ในธรรมชาตินะครับ นะครับ เห็นป้ายแล้วนะครับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะใบนะครับ ก็จะเป็นใบลักษณะนี้นะฮะ ก็คือนะครับ ต้นมะหวดนะครับ ดูใบใหม่นะครับ เนี่ยใบของมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆใบเงาะนะครับ ใบต้นเงาะก็จะเป็นประมาณนี้ ลักษณะลำต้นของมันนะครับ นะครับ มีอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ใบสวยนะครับ เดี๋ยวดูป้ายก่อน อ้าว ไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีชื่อ ต้นนี้ไม่มีชื่อ โอ้ น่าเสียดายนะครับ อ้าว หรือว่ามันเป็น เดี๋ยว ไอ้ต้นมะนาวผีหรือเปล่าเนี่ย ทำไม ลำต้นคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวดู อ๋อ แต่ว่าต้นนี้มันไม่มีหนามนะครับ มันมีลูก ลูกของมันมีอยู่นะครับ ใช่มะนาวผีหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะเป็นมะนาวผีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นมะนาวผี ดูนะครับคนสวยมากเลยนะครับ โอ้โห ทำบอนไซแล้วสวยเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาหนามให้ได้ก่อนครับถึงจะสามารถการันตีว่ามันเป็น ต้นมะนาวผี อ๋อมีอยู่นะครับมีอยู่ มีหนามอยู่นะครับ มีหนามอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ ครับต้นนี้นะครับคิดว่าเป็นต้นมะนาวผีนะครับ หรือว่ามันไม่มีชื่อด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู ต้นใหม่ต่อไปนะครับ โอ้ต้นนั้นก็ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อ อันนี้นะครับต้นเมานะครับอันนี้อย่าเข้าใกล้เลยนะครับ เมานะครับเนี่ย ต้นเมานะครับ โอ้โหใบของมัน ใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่นะครับ โอ้โหมีของแถมด้วยนะครับนี่ชันโรงนะครับ ชันโรงลักษณะชันโรงนะครับ ชันโรงที่เป็นตัวสีดำนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวไปดูต้นใหม่ต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่า ต้นกระเบากลัก นะครับ กระเบากลักลักษณะใบของมัน นี่เป็นต้นเดียวกันลักษณะนี้นะครับ ต้นกระเบากลักนะครับ ต้นมันสูงมากนะครับไม่มีกิ่งที่อยู่ ต่ำๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ อ๋อด้านหน้านะครับเป็นต้นกระจับนก เหมือนที่บอกไว้ ช่วงต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มี นะครับสาย ไม้ป่านะครับนี่นะครับเป็นว่านพญาจงอางนะครับ ที่อยู่ติดกับทะเลนะฮะก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ว่านพญาจงอางนะครับ มันจะมีต้นที่เป็นตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ตัวเมียนะครับตัวเมียตัวนี้ตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะมี สีม่วงอยู่ด้วยนะครับ ใต้ใบ แล้วก็ ด้านหน้านะครับเป็นต้นไทรนะครับต้นไทรส่งเอ็น โอเคนะครับก็คิดว่าคงจะ ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับสายพันธุ์ไม้นะฮะ ก็ตอนนี้อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ชม บรรยากาศทัศนียภาพของพื้นที่เขาตันหยงแห่งนี้ต่อไปนะครับ ครับสำหรับการเรียนรู้สายพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นี้นะฮะก็จะมีตามที่ได้ ดูไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ที่จริงนะครับมันจะมีอยู่อีกหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าผมแค่เดินในพื้นที่จำกัดนะครับ ในพื้นที่นี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ชมดู ทัศนียภาพของเขาตันหยงแห่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ